สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้อแตกต่างระหว่าง SPOT and FUTURE นะครับมันแตกต่างกันยังไงเนาะเราต้องมาคุยกันหน่อยนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับข้อแตกต่างระหว่าง SPOT and FUTURE นะครับ มาดูชาร์ตนี้นะครับชาร์ตนี้เดี๋ยวผมปิดหน้าผมก่อนนะครับปิดทดลอง โอเคนะครับ SPOT ถ้าการซื้อขายนะครับมันซื้อขายเป็นสินทรัพย์นะครับ FUTURE เนี่ยซื้อขายเป็นสัญญานะครับ ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงนะครับ SPOT เนี่ยมีเพียงแค่ติดดอยนะครับ SPOT จะมีแค่ติดดอยนะ SPOT เนี่ยจะมีแค่ติดดอยนะครับ แต่สำหรับ FUTURE นะครับสำหรับ FUTURE สามารถสูญเสียมูลค่าทั้งหมดหรือเงินทั้งหมดเลยสูญเสียได้นะครับ สำหรับผลตอบแทนนะครับอยู่ที่โอกาสการซื้อขายในราคาถูกนะครับอันนี้สำหรับ SPOT นะครับสำหรับ FUTURE นะครับสามารถทำเงินได้ไม่มีจำกัดนะครับอยู่ที่ความสามารถของเราอันนี้เลยนะครับยอมรับจริง นะครับประเภทนะครับประเภทแล้วกันนะครับประเภทปึ๊บดึงผมให้เล็กลงโอเค ประเภทนะครับ SPOT เนี่ยเหมาะสำหรับที่เป็นการลงทุนและการซื้อเก็งกำไร ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงนะครับไม่มีซื้อแพงมาขายถูกแล้วได้กำไร อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ไปต่อครับ FUTURE เนี่ยผมขอพูดคำว่าการพนันอะไรกันนะครับขอพูดคำว่าการพนัน อาจจะไม่ถูกใจคนบางกลุ่มที่เป็นนักเทรด FUTURE แล้วกันนะครับแต่ว่าการพนันไม่ใช่ไม่ดีนะฮะไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ก็มันก็ไม่ดีนะครับ <laughs> ผมเทรด forex ผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นการพนันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ หลักการการทำกำไรนะครับ SPOT เนี่ยซื้อถูกขายแพงนะครับ ซื้อได้อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ขายแล้วมาซื้อนะครับ ไม่ใช่นะแบบนั้นทำกำไรไม่ได้นะครับ FUTURE นะครับสามารถซื้อก็ได้ขายก็ได้นะครับทำกำไรได้ทั้งสองขา ต่ำไปสูงซื้อได้กำไรสูงมาต่ำขายลงมาได้กำไรเหมือนกันนะครับคำศัพท์นะครับ ใน SPOT เนี่ยเขาใช้คำว่า buy กับ sell ก็คือซื้อกับขาย ในภาษา FUTURE เนี่ยจะมี buy ก็เท่ากับ long นะครับ sell ก็เท่ากับ short นะครับอย่างนั้น buy เนี่ยเท่ากับการซื้อนะครับ เราซื้อเพื่อให้มันแพงขึ้นแล้วไปขาย พอเป็นการขายขายให้มันถูกลง นะครับเพื่อมากลับมาซื้อนะครับ อย่างนั้น FUTURE ทำกำไรได้ทั้งสองแบบนะครับอ่ะมาดูข้อแตกต่างกัน ดูข้อแตกต่างกันเป็นยังไงบ้างครับ ดึงผมทางนี้เนี่ยรออยู่ตรงนี้ นี่คือราคาปัจจุบันนี้เลยนะครับ จริงๆ PowerPoint นี้ทำเมื่อกี้ประมาณ 10 นาทีที่แล้วนะครับ เราเข้ามาซื้อนะครับ BTC นะครับ ราคา 32,000 นะครับ USDT นะครับ เราซื้อไป 10,000 USDT อ่ะ เราซื้อเต็ม max ของพอร์ตเราเลยนะครับ เราซื้อได้ประมาณ 0.3125 BTC นะครับ พอราคามันพุ่งขึ้นไปสูงมากเลย เรากลับไปขายอยู่ที่ประมาณ 40,000 USDT นะครับ เราเอา 0.3125 BTC คูณด้วย 40,000 นะครับ เท่ากับเราได้เงินกลับมานะ เราเอาเงินเราทั้งหมดไปแลกเป็นสินทรัพย์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า BTC สินทรัพย์ชนิดนั้นมีมูลค่าเพิ่มเติมนะครับ ไปถึงราคาหนึ่งที่สามารถแลกกลับมาได้เงินที่กลับมานะ 12,500 USDT เท่ากับเราทำกำไรได้ไปแล้ว 2,500 USDT นะครับ อันนี้คือกำไรนะครับ คือกำไร อันนี้เทรดแบบ spot นะ เห็นไหมนี่คือการทำกำไรแบบ spot ถามว่ามันขึ้นสูงแล้วขายได้ไหม ไม่ได้ ขายให้มันลงมาแล้วทำกำไรได้ไหม ไม่ได้ ต้องรอให้มันลงมา ต้องรอให้มันลงมา สิ่งเดียวที่ทำให้คนดอยเยอะคือกลัวมันขึ้นต่อ และเราจะเสียโอกาส เนี่ยทำให้คนดอยเยอะ เพราะว่าคนกลัวมันขึ้นต่อก็เลยซื้อเลย พอซื้อปุ๊บมันลง ลงปุ๊บเราดอย ดอยปุ๊บเราเสียโอกาสนะฮะ ยิ่งเสียโอกาสไปใหญ่ อันนี้เทรดแบบ spot ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถเล่นขาลงได้นะครับ ถ้าเราตัดสินใจขายแล้วคือขายเลย ต้องรอถูกแล้วซื้อใหม่นะครับ อันนี้คือ spot ไปดูต่อ future แบบเทรดคูณ1นะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ สมมุติว่าเราซื้อ long นะครับ ก็คือ buy นี่แหละ เราซื้อ long นะครับ เต็ม max เลยนะครับ 10,000 ดอลลาร์นะครับ คูณ1นะ พอราคาขึ้นไปข้างบนอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ เราปิดนะ ปิดที่ 40,000 เราได้กำไรมาแล้ว 8,000 นะครับ นี่คือกำไร 8,000 นะครับ แต่ถ้าราคามันลงมา ราคามันลงมานะ ราคามันไม่ได้ขึ้นไป 40,000 นะ ราคามันลงมา 22,000 เราจะเสีย 10,000 ดอลลาร์ เสียเลยนะ แบบไม่ใช่ดอยนะ คือเสียเลย ไม่มีเลย คือออเดอร์นั้นหายไปเลย เงินหายไปเลย คือเสียเลยนะครับ อันเนี้ยคือเรียกว่า future มันซื้อขายด้วยสัญญา สัญญาณการซื้อนะฮะ อย่างนั้นตรงนี้ถามว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ ตอนนี้เราได้กำไร 8,000 อันนี้คูณ1นะ ไปดูต่อ คูณ2เป็นยังไง ยังไงคือคูณ2 future คูณ2เป็นยังไง เราซื้ออยู่ที่ประมาณ 32,000 USDT 32,000 USDT ราคาขึ้นไปเหมือนเดิม ราคาขึ้นไปเหมือนเดิม โดยราคาปกติเนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ 8,000 USDT นะครับ แต่เราคูณ 2 มูลค่าที่เราจะได้รับอยู่ที่ 16,000 USDT เนี่ยคือเงิน 16,000 USDT ทำเงินได้ เหมือนกัน ซื้อถูกขายแพงเหมือนกัน แต่เล่นด้วย future คือเล่นด้วยสัญญาณคือการพนันเลยแหละ เราจะพนันเท่าไหร่แล้วแต่เราจะพนันนะครับ แต่คำถามถามว่าถ้าตลาดมันลงล่ะ มันไม่ต้องลงไป 22,000 ลงมาแค่ 28,000 คุณก็ล้างพอร์ตแล้ว เสียทั้งหมด 10,000 ดอลลาร์ เห็นไหม ความเสี่ยงสูงไหมความเสี่ยงสูงไหม ได้เยอะก็เสียเยอะนะ ได้เยอะก็เสียเยอะนะครับ จริงๆใช่มันลงมาประมาณ 5,000 ก็ล้างพอร์ตแล้วนะครับ ประมาณ 5,000 ไปดูต่อนะครับ เราไปดูต่อกันดีกว่า แล้วถ้าคูณ 10 ล่ะ คูณ 10 นะ มันขึ้นไปนะ มันขึ้นไปเนี่ย ถึง 40,000 เหมือนกันกำไรโดยเฉลี่ยคูณ1เนี่ยคือ 8,000 คูณ 10 เอา 8,000 คูณด้วย 10 คือ 80,000 ดอลลาร์ เราทำเงินได้ 80,000 ดอลลาร์ เย็ดเค แต่คำถามแล้วความเสี่ยงล่ะ ไม่ต้องลงไปถึง 20,000 หรอก ลงมาถึง 31,000 ก็ล้างพอแล้ว เพราะ 10 เท่า จำนวนเงินที่หายไปในตลาดอ่ะคือคูณด้วยจำนวนเงินที่เรามี อย่างนั้น future เนี่ยความเสี่ยงโคตรสูงเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้อ่ะลงท้ายด้วยการคุยเรื่องความรู้เลยกัน ถ้าคุณจะซื้อขายแบบนักลงทุนที่เก็งกำไร จงซื้อของที่เป็นราคาถูกและไปขายของที่เป็นราคาแพง ในมูลค่าที่มันแพงขึ้น เราไม่จำเป็นหรอกว่ามันคืออะไร ถ้ามันสามารถเก็งกำไรได้ก็ซื้อมัน อันนี้เรียกว่านักลงทุนนะ นักลงทุนไม่ได้แคร์ว่ามันคืออะไร แค่สิ่งที่เขาเข้าใจว่าสิ่งนั้นจะเพิ่มมูลค่าได้วันอนาคตเขาจะซื้อเก็บไว้ อันนี้คือนักลงทุนที่ดี เขาไม่ได้แคร์ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไรที่ดี คุณรู้สึกเบื่อกับการซื้อขายแบบนั้น คุณมาเทรด future ได้ ผมแนะนำยกเว้นคุณเป็นเซียนนักเทรด future แบบมือฉมัง หรือมี indicator ที่คุณเชื่อมั่น หรือว่าคุณมีประสบการณ์สูง แล้วอยู่ในตลาดนะ คุณถึงเทรด future ได้นะครับ ความเสี่ยงสูงมากนะครับ ความเสี่ยงสูงมากนะครับ ความเสี่ยงสูงจริง ๆ นะครับ ก็เห็นไหมมันทำได้8เกือบ1,000%อ่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวเกือบ1,000%เห็นไหมอย่างนั้น future มันสามารถทำเงินได้ไม่จำกัด แต่คุณก็สามารถเสียเงินได้ไม่จำกัดเหมือนกัน มูลค่าที่คุณซื้อจากจำนวนที่คุณคูณไปถ้าลงกลับมาถึงจำนวนที่เงินที่คุณมีเก็บไว้อะถ้ามันหมดเงินที่คุณสามารถต้านราคานั้นได้อะมันคือการล้างพอร์ตนะครับ มันคือการล้างพอร์ตหรือออเดอร์มันหายไป มันคือเท่ากับเราเสียไปเลยนะครับ ผมถือว่ามันเป็นการพนันแล้วกัน ถือว่าเป็นการพนันชนิดหนึ่งนะครับ นี่บอกตรงนี้เลยว่า มันอยู่ในที่เรียกว่า gambler อะไรกัน gambler ก็คือไม่แนะนำอย่างยิ่งสำหรับ future นะครับ ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ แต่จะสอนเป็นความรู้นะครับ ไปเป็นความรู้นะฮะ ลงท้ายด้วยวิดีโอนี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนนะครับ เป็นแค่วิดีโอทำมาเพื่อ การศึกษาความรู้นะครับทำมาเพื่อองค์ประกอบการเรียนรู้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าผมมีอะไรตกหล่นไป การอธิบายไม่ถูกต้อง มีอะไรที่อยากให้เพิ่มเติม ช่วยคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยว่าผมก็มือใหม่เหมือนกัน อาจจะไม่มีความรู้หรือไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะมาพูดคุยตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามีอะไรต้องปรับปรุงไหมนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ